ไอ้โตพี่น้องปลาโด เฮ้ยโดนโดนโดนพี่น้องโดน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 โอ้ดึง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 สุดท้าย สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยครับพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ มื้อนี้ก็มา ยามปลาตองกายพี่น้อง มาเลาะสะแทด มาลอง ปืนกระบอกใหม่ครับ ยกยิงครับ เลยสิมาล่าปลาครับนี่ครับข้างหลังนี่ครับ ปลาโดปลากายหรือปลาหยังก็ว่ากันไป มาลองผาใหม่พี่น้อง นี่ครับ หม่องนี้แหละ มาลุ้นเบิ่งนำกันอยู่เฟือยนี่ครับพี่น้องสิ มีโตบ่ ปลาตองกายก็ขึ้นอยู่พุ้นละฟากเฟือย ลองเบิ่งกับปืนกระบอกใหม่พี่น้อง หามันฟุกมันสิหมานบ่ ติดตามเบิ่งครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง นี่ละไม้เข้าไม้กันเลยครับ เพื่อมี ปลาโดปลาหยังมาขึ้นอยู่บ้างเฟือยนี่พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นยางก่อนครับ มาพี่น้องบัดมาลุ้นกันเบิ่ง กับของใหม่ ยางกับใหม่อิหยังกับใหม่ใหม่เบิดทุกอย่างครับ มีปลาให้ยิงบ่ ยิงถืกบ่ โอ้ขึ้นเร็วพี่น้องโอ้ย โอ้ปลาขึ้นเร็วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้วันนี้ตั้งท่าดีปานใดเลย เหลียวบ่ค่อยเห็นเด้พี่น้องมันเป็นมืดๆมันห่มครับ ใส่แว่นตาเอา ปลาโดครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก โอ้ยปลาลงแล้ว ปลาหันแล้วพี่น้องเอ้ยยิงบ่ทัน คือเร็วแท้ว่าปลาตัวนี้ เอาครับพี่น้อง จนว่าแดดไล่แล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นมาทางนี้แล้วมันก็สิออกสีไอ้เหลี่ยมๆเนี่ย เหลี่ยมตาเนี่ยจังหน่อย พูดอะ ปลาขึ้นบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ไผ่ลงแล้ว ปลาโดยามนี่ขึ้นเร็วขนาดครับ หยับมาทางพี้แล้วพี่น้อง เว้ยนั่นบ่เห็นหุงหรอกครับ มันค่ำ ตะเว็นส่องเหลี่ยมตา เลยหยับมาหม่องต้นแก่ต้นนี้ ก็อยู่เลาะๆ กันนี่แหละพี่น้อง เผื่อมันมีขึ้นมามั่วๆ อยู่แถวนี้ ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนแลงๆ ครับนี่ เอา งูบัด ไปแล้ว โอ้ สเน็ค เหียโตไงเลย เนี่ยปืนไล่ซื่อๆ เด้มัน อย่ามันมาบริเวณนี้ไหม ไอ้โดพี่น้อง ปลาโด เฮ้ย โดน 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 พี่น้อง โดน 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 โอ้ โดน พี่น้อง โดน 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 โดนครับ โดน โอ้ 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 แม่ โอ้ ไปไกลสิพี่น้องเอ้ย โอ้ย หยุดไว้ก่อน โอ้ ของบัดนี่ละ บัดที่นี่ โอ้ โอ้ สุด สุด อย่าหลุดเด้อ ปลาโดครับ อย่าของเด้อ มีของหรอวะพี่น้องเอ้ย มีของไม่หรอวะพี่น้องเอ้ยกอไม้กอไผ่เอ้ย ไอ้ต้นแก่ครับอยู่นี่ แม่อิงติ่งเลยบัดนี้ เอาได้ละบัดนี้ โอ้ยังสูอยู่พี่น้อง ยังแห้งอยู่ ว่ารู้ว่าสิเอาขึ้นได้บ่เด้อพี่น้องเอ้ย คลองแล้ว อย่าหลุดเด้อ โอ้ เอาไหนละบาด เนี่ยอิงติ่งเลยพี่น้องเอ้ยบาด โอ้เสียงดังพวดเลยพี่น้องเอ้ย มันเลิกเด้บาด ปล่อยเขาใจขาดเลย โอ้ ได้ยิงตอนแรกพี่น้องเอ้ย แหมอิงติ่งเลยครับ เอาได้ดีเนาะบาด แหม จะเอายากแต่พี่น้องเอ้ย ยังดิ้นอยู่ครับยังอยู่แต่ว่าของคักของแน่แล้ว เอาได้เนาะบาด อู้เนี่ยตัวนึงก็ขึ้นอีกแล้วโอ้ ตัวนี้มาขึ้นอีกเสยพี่น้องเอ้ย แหมมันของใหม่ครับพี่น้องเอ้ย ของอยู่เรื่องนี้เอายากแต่แท้เด้อเดี๋ยว ของแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยได้ลงแท้แน่นอน ดึงบ่ได้หรอกครับขาดแท้ขาดดึง ต้นแก่ต้นหนึ่งพุ่นเนาะล้มลงไปอยู่นี่ไหม โอ้ยเมื่อกี้นี่ ตัวหนึ่งเมื่อขึ้นอยู่นี่อีกเสยครับนี่ ตัวนี้รูออกมาจาก อุ้มไม้ที่มันของนี่นะรูออกมาจากนี่ ดึก ผ้าเสียกเรียนปัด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 เลยพี่น้องเอ้ย สักไข่ดึงไว้เนาะที่แรกไหม สายซะแล้วแล้วบัดนี้ โอ้ต้องโทรหา ผู้ช่วยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตโทรเอิ้นก่อนจะเข้าก่อนพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เอาบ่ได้แท้โทรหาทีมงานแล้วครับ เดี๋ยวทีมงานกำลังมาครับ โทรเข้าบ้านเมื่อกี้นี่ <laughs> ตายแล้วมั้งป่านนี้ โดนเตือนแล้วไหม ติดอุ้มเลยพี่น้องครับนี่ อยู่อุ้มนี่แหละครับ เนี่ยหมอมีสนมหน่อยๆ เดี๋ยวรอทีมงานก่อนพี่น้อง ตะเวนกติคำ โอ้ของไม่ ดึกแล้วพี่น้อง นี่ครับ
หมดใจเบิ่งเสียกแล้วหวัง
เอาครับพี่น้อง
หมูหอนมึงบอกคน
โทรเอิ้นพันเตาพันเตาบ่ได้มาครับ ได้พันลุงกับพันหมูครับ
ฝันเจ้าของว่านั่น
เป็นยังไงหลายเอาข่อยเนาะ
ว่านั่นมุดเอง
มีคนมามุดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ใครมุดเอง
ของอยู่นี่ละ <laughs> ติดตามมั้งครับ
ตัวใหญ่บ่พันหมู
เอาครับพี่น้อง
ไม่บุระเสียกอะขอบคุณ
พันหมูกำลังมุดอยู่ครับดึงไปพูนอุ้มพุ่นติ
อุ้มไก่อุ้มไก่
เออไปหาจุดป่าเลย เออ
โอ้
แม่ โค้งไปพูนพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เอ้ยมาอยู่พี่เลยมุดหอยวะเนี่ย
พันหมูกำลังมุดครับ ขี้
โอ้ขึ้นเหี้ยตัวใหญ่ร้อยดิ
<laughs>
ตาย โอ้ยบางกกไหม
ไปแล้วครับ
ถ้าบุญมีถาบ่
มี
มีถาอยู่เนาะมองไอ้หมูขึ้น
มีมนเขาป้าหญ้าหมองหันมีอยู่นี่นี่เป็ดมันมีเฟื่อยอยู่หัน
ปื๊ดไปคักปานนั้นติปะ
เสี่ยวมันยาวเด้เนี่ยมันดินไปหอดปุ่นโอ้ ไปไกลเติบตัวนี้พี่น้องคูนครับ ว่าสามารถที่ไทยอ้อมไปไทยได้ครับ ข้าจับเสียกอยู่พี่น้อง
น้ำบาด บาดน้ำ
พันหมูกับพันลุงกำลังมุดอยู่
สายค่อยๆ
ว้าวดึงไปไกลตัวนี้พี่น้องเอ้ย
เห็นปลาไหมยัง
พูนบ่นี่
ไปด้วยดาเสีย
อ้อมปลาไปเลยพี่น้องเอ้ย จับเสียงให้เขาเจ้าอยู่ไปท้ายไปได้ดึงติ เอาครับพี่น้องพันหมูว่าเห็นแล้วครับ เห็นปลาแล้วครับแต่ว่าเอาขึ้นมาได้ เอาโค้งขึ้นมาพี่แน่เด้อ
ปลาไปเนาะปลาไป
ค้ำลูกดอกค้ำหาลูกดอกนะ
เห็นแล้วลูกดอกกับปลายุบกันเลย
นั่นแหละดึงเอาลูกดอกขึ้นมาเลยโอ้มันของอยู่แล้ว
เอาปลาครับผม
เห็นแล้วครับ แต่บ่รู้ว่าตัวใหญ่ปานใด ว่ามันตัวใหญ่เติบอยู่แล้วพี่น้อง ยิงอยู่นี่แหล้วครับ <laughs> ดึงไปของว่าโอ้ เอาครับพี่น้อง พรานหมูปลดแล้วครับ ก็เสียก่อน <laughs> มันคำแล้ว ปลดปลาแล้ว เสียกก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาอยู่ในเลี้ยพุ่นครับ ตายจนว่าแข็งแล้ว 30 นาทีนี่ตายเลย ปลาหมู่นี่บ่ได้จงไว้โดน บ่ได้พอข้าวดอก ปลาโดนี่บ่ได้หันใจประมาณบ่ฮอด 30 ดอก 20 นาทีนี่ ถ้าบ่ได้หันใจนี่ตายเลยแหละพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่สุดวันเกิดครับ ใส่ตัวปลาเอาเบิ่งนะ ตายจนแข็งเกเรแล้ว สันว่าพรานหมูว่า แม่นประมาณเท่าไหร่ โอ้ เปลี่ยนสีไวแต่ว่าหึ
ปันกะปอมครับ เปลี่ยนสีปันกะปอม
แหม ของใหม่พี่น้องไปบักไกล ตั้งแต่อุ้มพี่ จนว่าโค้งไปฮอดพู้น นำไปถ่ายบ่ได้ ข้าจับเสียกอยู่
เอากระเป๋าเข้าไปนั่นไปไหนเด้อ
ได้ ได้ ได้
ปาด เปลี่ยนสีเลย
เขาก็เกือบ
ไป ขึ้น
ไปพี่น้อง ที่เบิ่ง ปลาตองกายถึงไปข้างบนด้านล่างนู่น
พี่น้องเอ้ย หนัก
เอาครับพี่น้อง พรานลุงกำลังถือขึ้นมาครับ โอ้ ตัวบ่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปาด ประมาณจักโลเลย
กูยิงบ่ได้ถ่ายพ่อรูปอ่ะ
เดี๋ยวจะไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่นี่ 3 โลคือสิบ่หลุดออกอยู่
โอ้ย ยกเบิ่งว่ามัน 3 กว่าหมดแล้ว
เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านครับ ไปพี่น้อง เข้าบ้าน เอากล้องมาเลย เดี๋ยวเอามาตั้ง เอามาใกล้ให้มันเห็นตั้งผม โอ้ย
3 โลพอดี
3 กิโลพี่น้อง
3 กิโล
ใกล้ๆ ดู 3 โลพี่น้อง โอ้โห คาดไว้บ่ผิด 3 กิโลครับ ของใหม่ได้การเลยพี่น้อง ออกงานมื้อแรกครับ
โอ้ย
มื้อแรกแหกหมานพี่น้อง ขาปลาโดแล้วครับ เอาครับพี่น้อง สรุปแล้วกับหมานอยู่ครับ ของใหม่ ได้เจิมแล้วครับเนี่ย ตัวแรกแหกหมานเลย ยิงสองเทื่อพี่น้องมื้อนี้ ตัวที่แรกยิงบ่ถืก มันขึ้นเร็ว ตัวสองนี่ถืกเรียบร้อย ดิ้นว่าซาน มาแล้วครับ ของใหม่ แจ๋วเลย ได้ 3 กิโล เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ